สุดแล้วอ่ะ เฮ้ยยังหนาวอยู่เลย
ปกติเล่นเกมป่ะครับ
เล่นไม่ใช่เกมแบบนี้
นี่คือครั้งแรกเลย เป็นไงบ้างครับพี่
สนุกดีฉันจะยิงตายเอากล่องยามาเดี๋ยวนี้ มาเริ่ม
นี่
เร็วๆเข้าเกมก่อนเร็วๆจะยิงเธอแล้ว เร็วๆ
เกมนี้นะใครคิวได้เยอะสุดชนะนะ
ได้
คิวคืออะไร เอากล่องยามาเดี๋ยวนี้
อร่อยมากมีน้ำจิ้มป่ะไปหาน้ำจิ้มให้หน่อย
มึงไปหาแจ่วไว้พี่เขาหน่อยดิ
แจ่ววะ
เออเขาอยากกินน้ำจิ้มไง
ง่วงอ่ะอยู่ผับถึงเช้าเลยอ่ะนี่ 7:30เองนะรู้เปล่า นี่คนนี้คือค่ะ
เราอยู่ในผับนะครับผม แต่จริงๆ character ผมไม่ชอบที่นี่ ผมไม่ชอบ ไม่ค่อยชินเลยอ่ะพี่ไม่ค่อยชินกับเหตุการณ์ตรงนี้เลยครับ ปกติผสมโซดาพี่ คนนี้ acting ไม่ต้องมี inner ล้วนๆฝึกฝนมาดีทั้งชีวิตใช่ฮะทุกวี่ทุกวัน
ผมเป็นคนแบบว่า fresh อยู่แล้วครับผม
fresh อยู่แล้วครับผม
เซแต่เช้าเลย
มีคนคนหนึ่งเขาแอบใส่ใจ ให้ไปเป็นพิเศษ ไม่